พี่เชื่อว่าเมื่อสักครู่เรามัวแต่เนี่ย catch up อยู่นะครับซับเหงื่อคงไม่ได้ยินอะไร
ครับ
กลับมาที่ข้อคำถามดีกว่า
เลยครับ
ไม่ได้ยินเลยใช่ไหม
ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินเลยใช่ไหมก็คือจริงๆแล้วเพลงนี้เมื่อสักครู่พี่ลอง sound check เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนบอกว่ายังเต้นไม่ได้เลย
อ๋อ
ลายเต้นเนี่ย มันไปไม่ถูกเนาะทุกคนเนาะ
จริงหรือเปล่า
จริงไหม大家会跳了ไหม会跳了ไหม
เต้นเป็นกันหรือยังครับ
ฮะ
ไม่เป็นเลยเหรอ
ไม่เป็นเนาะไม่เป็นเนาะสอนได้ไหมล่ะ
แต่ว่าทุกคนต้องร้องให้ผมนะ
ได้ไหมฮะ
จะให้ผมเต้นให้ดู
ได้เนาะ วงเล็บร้องแบบพร้อมเพรียง โอเค เดี๋ยวเต้นไม่ถูกตบขาไปนะทุกคนตบขาหาตบขาก่อนนะอ่ะทุกคนพร้อมนะ3
ครับ
2 1อ่ะ
เอา ได้ไหมครับเอาไมค์ได้ไหมครับ
ได้เลยฮะด้วยความยินดีครับขออนุญาตนะโอเคฮะทุกคนนะ3 2 1เจ้าของเพลงนั้นคงจะต้องขึ้นให้ก่อนขึ้นให้ก่อน อีกรอบหนึ่ง one more time one more time นะ And we're gonna sing together. Okay, 3 2 1. อ่ะ3 2 1อ๋อ เอาละทุกคนอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
เอาท่อนฮุกอีกรอบได้ไหมครับ
ท่อนฮุกอีกรอบหนึ่งลุก
น้องน้องไม่ตรง
น้องไม่ตรงเล่นสดเลยเล่นสดนะ เปียโนเปียโน ต้องเข้าแล้วโอเคเอานี้ดีกว่า เปียโนดีกว่า
ฉันว่ามีสักแน่เลยอะ
ปรบมือ